ครับ
เอาไปค่ะ
ได้เยอะได้เยอะ
โอเค
ได้เยอะเนาะนี่เนาะ
ได้ค่ะได้ได้
โอ้
กำลังจะไปบ้าน
ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ
เป็นพ่อผู้ใหญ่นั่งรถ
รถมันแรง
กำลัง
จะเข้าบ้านลูกสาว
บ้านหนองคูนะดูบรรยากาศเราถ่ายตั้งแต่ทางเข้าเลย
ขอบคุณขอบคุณ
ใจเย็นๆนะลูกพี่ ใกล้ชิฮอดนะครับพี่น้อง
นี่ก็ถึงบ้านลูกสาวแล้วนะครับ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก็เข้าไปบ้านที่นาแล้วครับ
ว่า
เบื้องหลัง
เดี๋ยวเราไปปุ๊บเราจะเห็นแบบความอลังการนะฮะ ตอนนี้น้องหญิงรอทีมบ้านฮักน้องหญิงอยู่นะครับ
ไม่หนูถ่ายคลิป
น้องต้องไปขึ้น
เบื้องหลัง
น้องต้องไปขึ้นเวทีด้วยนะ6 โมงอะแต่ตอนนี้น้องรอพวกเราอยู่ รถเดินทางมาจากกรุงเทพไกลมาก นาน กว่าจะถึงมาตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเพิ่งจะถึงเนี่ย ตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะ
เค้กก็ถือถ่ายก็ถ่าย
ถ่ายยาวๆไปดูยาวๆเลย
ตอนนี้เราถึง
อันนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วครับ
นี่เราจะเลี้ยวซ้ายบ้านหนองคูนะครับ
อันนี้ ถ่ายคลิปให้แล้วก็
นี่นะ
มีถือเค้กให้อีหลาด้วยค่ะเดี๋ยวจะคอยเบิ่งเบื้องหลังด้วยจ้ะ
เดี๋ยวดูนะครับ
ป้าตาหักแห้งค่ะ อันนี้พ่อชูค่ะ
บ้านหนองคูนะฮะนี่นะฮะไปเลยจ้ะ
ครับถึงทางเข้าบ้านน้องคูแล้วนะครับ
โอ้ดูเห็นบ้านไกลๆบ้านหลังใหญ่ๆครับ
บ้านแล้วบ้านหอบฝัน
แต่ว่าซูมไม่ได้นะมันไกลนะ
เลยครับโอ้นะ
โอ้ไกล
ตั้งเจินเชิญอยู่อะครับ
เข้าไปอันนี้ก็
วิวสวยมาก
เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้ว
เดี๋ยวเราเข้ามารับเราไปวัด
นะ
เอาของเราไม่ต้องเอาลง
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะวันเกิดนะ Happy Birthday นะ
ทีมงานรถตู้บ้านฮักของอุ๋งอิงมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวครับพี่น้องรอติดตาม
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วย
เลยครับ จ้ามีอะไรเซอร์ไพรส์ รอติดตามครับ
กำลังตามไปนะฮะโอ้คนถ่ายวิดีโอเพียบเลย โอ้รถจอดเพียบเลยฮะ
แฟนคลับ FC ไหมครับ รถจอด
รถจอดรึบเลย
โอ้โห จะมีที่จอดรถไหมเนี่ย พี่น้อง
คนเยอะมากเลย
ในบ้าน ตอนนี้บ้านฮักน้องอุ๋งอิงเดินทางมาถึงหน้าบ้านลูกสาวแล้วนะครับ
สะโอนเนี่ยค่ะโอ้ยตื่นเต้นบ่ค่ะตื่นเต้นบ่ค่ะ ทุกคนตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นแล้วเนาะครับ
เนาะ
เย็นเย็น
ครั้งแรกนะคะเนี่ยหนูก็ไม่เคยมาโอ้ยสะโอนคุณนะคะคุณนะ
ดูคนดิ
อ่า
ป้า
โอ้ย
ลูกสาวเห็นแล้วลูกสาวเห็นแล้ว
สาวเห็นเฮายัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย
เห็นได้ไงอ่ะ ออกมาเหรอ
มาแล้ว
ยืนรอ
บ้านนี้ก็ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
ไอ้เขาคือเด็กบอก
โอ้ยผู้ใดได้มือไขว่วะ
บรรยากาศในรถด้วย
ไอ้เบิ่งเนี่ยค่ะ
โอ้รถจอดเต็มเลยท่านผู้ชม
รถเต็มเลยครับพี่น้อง
รถจอด
ดูรถไอ้ดูรถไอ้ดูดูอีล่า
ลูกสาวผมมือบายบาย ผู้ใดมาเปิดประตูให้ไปนี่เด้อ
จะเพิ่งเปิดได้จะเพิ่งให้ลายเช็ค
ไอ้ปีก่อนอย่าฝากไอ้ขอเสือคุ้มได้ปะ
จุดเค้กเลยอันนี้
อย่าฝากไอ้อย่าฝาก
ไหม ปักตัวนี้ก่อนปักแม็ปักแม็ปักเที่ยงเลย
อันนี้ภาพ
ลงไปก่อนเลย
อย่าฝากลงก่อนลงซะก่อน
ลงไปเลยอย่าเพิ่งทำลงไปลงไป
ใช่ต้องใหญ่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวผู้หญิงจะจุดไป
บ่ไอ้ปิดเค้กไว้ก่อนได้บ่หายังปิดเค้กไว้ก่อนได้บ่
พวกพ่อฮักทั้งหลาย
มีเสือป่ะ เอาเสือมาเอาเสือมาปิดนะ
ใช่ใช่ก็รอ
เดี๋ยวอย่าฝากอย่าฝากเอาเสือนี่น่ะเสือบ้านหักแป๊บนึงแป๊บนึง
เสื้อบ้านฮักไม่ต้องเอาเดี๋ยวไปเอาที่รถ
ไม่ใช่หนูจะปิดเค้กไว้เดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวนะให้หมู
แป๊บนึงค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราปิดเค้กก่อน
ทีหลังไง
ปิดไปก่อนอ่ะโอเค
กระเป๋าเนี่ยเขาจะมาที่หลังบ่
จะเอาไว้
ทำไมไม่ลงกันอ่ะ
ไปไป
เอาโชเฟอร์
มันเปิดไม่ได้เปิดล็อกนี่นะ
โอเค อันนี้เบื้องหลังนะคะ
เขาไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วเขาขอคลิปน้ำหน้า
เอาทาง
เอาเปิดแม่เปิดแม่ไม่ใช่เวียน
เปิดจะเน่ว่าว่างเนาะ
นู่นค่ะนู่นค่ะเราเห็นไหมคะ
ประตูทีนี้
ก็จะเริ่มจะไปแล้วเขาจะไปวัดแล้วกันแล้วไง รอเราอยู่เอาอันนี้ว่าเอาลงเลยนะ นี่ผู้ใดเป็นคนจุดเทียนมัน
เจ้าก็มาเปิดประตูให้ก่อยวะ โอเคขอบคุณครับ
อันนี้นะคะโอ้ยดูค่ะเบิ้งเนี่ยค่ะ มาหอดแล้วโอ้ยตื่นเต้น อันนี้นะคะ ทีมพ่อหักเดิน
โอ้ย
ดูนะคะมาถึงแล้วดูนะคะดูนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะอันนี้
คลิปใช่ไหม
คลิป
เดี๋ยว มา เค้กกันเลยครับไม่ใช่ไปแล้วบ่
ไปข้างหน้าแล้วหนูเขาเดินไปไหม
ไม่ใช่ไปแล้วบ่
ไปแล้วไปแล้ว
นี่เขาไปยืนข้างหน้ากันหมดแล้ว
ไปเอาไปยืนนะ โอเค ไอ้เบอร์หาเอาเก็บไปก่อน
คุยบนเท้าเค้กนะ ไม่เท้าเค้กเนี่ย คุยคนเตรียมเค้กเลย
นี่เพิ่นเตรียมอยู่ เตรียมอยู่
เดี๋ยวบอกไม่ใช่ว่าเอาบ่
บอมีอยู่มีอยู่มีอยู่ไปเลย
มีคน
มีสามคนไปเลยไปเลยโอเคจ้ะ อันนี้เบื้องหลังเนาะจ้ะเนาะดูดูนะคะ ดูบรรยากาศเด้อค่ะ บรรยากาศน้องบรรยากาศน้อง ดูนะคะ บรรยากาศบ้านน้องนะคะ เอา อันนี้นะคะงานเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะ ดูนะคะเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะป้าด ก็จึงตื่นเต้นครั้งนี้แหละจ้าเบิ่งไง